กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมรณวริทธิ์ ปริยฉัตรตระกูลสมาชิกวุฒิสภาครับวันนี้ขออนุญาตหารือเรื่อง ผักที่มีราคาแพงนะครับหารือผ่านไปทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ ท่านประธานครับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับผักมีราคาสูงขึ้น แล้วก็สูงขึ้นมากซึ่งจริงๆแล้วเป็นปรากฏการณ์ปกติที่เราเห็นอยู่เป็นประจำทุกปีในช่วงระยะเวลานี้ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในปีนี้ก็เพราะว่าพื้นที่ที่เคยปลูกผักได้เนี่ยนะครับเขาถูกน้ำท่วม พื้นที่ปลูกก็เลยเหลือน้อยผักออกมาน้อยก็ตามหลัก demand supply นะครับว่าถ้าของมีจำนวนน้อยความต้องการมี จำนวนมากนะครับราคาก็สูงขึ้นแต่มันจะเป็นช่วงสั้นๆครับท่านประธานครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ย เมื่อน้ำลดลงเนี่ยเกษตรกรเขาก็เริ่มปลูกผักเมื่อเขาเริ่มปลูกผักนะครับจากน้ำลดมาถึงวันนี้ ผักที่ปลูกเนี่ยกำลังจะออกสู่ตลาดแล้วครับเมื่อออกสู่ตลาดมาในปริมาณที่มากขึ้น มันก็จะทำให้ราคานั้นลดลงและเข้าสู่ภาวะปกติ นะครับ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาครับท่านประธานครับมันมีตัวอย่างจากบทเรียนที่ผ่านมาผมขออนุญาตยกตัวอย่างข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่มีราคาแพงเนี่ยนะครับกระทรวงพาณิชย์เนี่ย เคย ได้นำข้าวเหนียวจากต่างประเทศเข้ามาแทรกแซงราคาข้าวเหนียวในประเทศเพื่อที่จะทำให้ราคาข้าวเหนียวนั้นต่ำลง นะครับนั่นคือข้อเท็จจริงที่ที่เคยเกิดขึ้นซึ่งเกษตรกรทั่วประเทศจากการได้พบปะกันจากการลงพื้นที่ไป เขาห่วงเรื่องนี้ครับเขาห่วงเรื่องนี้ เรื่องที่สองนะครับ ในวันที่ปุ๋ยแพง น้ำมันแพง ยาปราบศัตรูพืชมีราคาแพง กระทรวงพาณิชย์ควบคุมลำบาก นะครับเกษตรกร ยอมรับสถานการณ์นี้ได้ นะครับ ท่านประธานครับ ในน้ำท่วมปีนี้นะครับปริมาณน้ำเนี่ยใกล้เคียงกับปีห้าสี่ เกษตรกรคือผู้เสียสละปล่อยให้น้ำไหลเข้าทุ่งปล่อยให้น้ำไหลเข้าพื้นที่ทำการเกษตร เพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าเมืองใหญ่ นะครับเป็นการซับน้ำไว้ทั้งหมดเพื่อไม่ให้คนเมืองนั้นเกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นข้อเสนอแนะที่จะฝากไปยังกระทรวงพาณิชย์ก็คือว่า กระทรวงพาณิชย์ไม่ควรแทรกแซงราคาผักโดยเอาผักที่ไหนมาก็แล้วแต่อันนี้คือสิ่งที่กลัวถ้าไม่ทำไม่เป็นไรแต่ถ้าคิดจะทำเนี่ยขอว่า อย่าทำเรื่องนี้นะครับ ข้อที่สองคนเมืองเนี่ยมีทางออกครับโดยการทำ city farm หรือ urban farming คือการปลูกผักในเมืองพื้นที่เล็กๆน้อยๆถ้าสามารถปลูกได้ก็ให้ปลูกในสิ่งเหล่านี้เพราะจะทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นสร้างนิสัยที่ดีด้วยได้บริโภคผักปลอดภัยแล้วก็เป็นการประหยัดเงินด้วย ข้อกังวลของเกษตรกรที่ฝากมาในวันนี้ครับท่านประธานครับกราบขอบพระคุณครับ